ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่พี่เอาเข้าเรื่องเลยเนาะอ่ะขายของให้เขาก่อนนิดนึง
ได้เลยครับผมวันนี้
อ่ะ น้องพีค่ะวันนี้เป็นไงคะมาร่วมกิจกรรมกับโค้กซีโร่โนโซดา
ใช่ครับผมก็ ปีนี้นะครับโค้กซีโร่ก็มีกิจกรรมเป็น CokeFoodmarks นะครับผมก็เป็นร้านเด็ดร้านดังนะครับตรงนี้ที่นี่ที่บรรทัดทองแล้วก็จริงๆมีอีกหลาย ๆ ที่เลยครับทั่วประเทศไทยเลยยังไงก็ฝากแคมเปญ CokeFoodmarks กับโค้กซีโร่ไว้ด้วยนะครับ
ค่ะถามว่าเมนูไหนที่น้องพีพีชอบทานกับโค้กซีโร่
ชอบทานกับแฟน
เอ้ย
ว้ายเอาใหม่นะเอาใหม่ทันไม่ทัน
ทานโค้กซีโร่กับแฟน
อ่ะ
ทานโค้กซีโร่กับแฟนทานกับใครทานกับอะไรก็อร่อย
เออ อ่า
อ่าเพราะว่าโค้กซีโร่เนี่ยแบบทานได้กับทุกเมนูครับผมแล้วก็ถ้าส่วนตัวอย่างเงี้ยถ้าแถวย่านเนี้ยพี่ก็ชอบกินแบบว่า มีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มี อีกอย่างหนึ่งคือเป็ดย่างครับผม
อ่ะแต่กาแฟนี้เป็นมุกเนาะ
เป็นมุกเป็นมุก
ค่ะแต่ว่าได้ร่วมกิจกรรมวันนี้เป็นไงบ้างคะแฟนคลับก็มามากมายเลยบรรทัดทองแตกเลยวันนี้
ครับผมก็ดีใจครับดีใจที่ทางโค้กได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับผมให้มาเจอแฟนๆทุกคนด้วยข้างนอกอยู่เต็มๆเลยนะครับแล้วก็มีผู้โชคดี 24 คนตรงนี้ด้วยครับผมก็สนุกมากๆครับแล้วก็เป็นอีกปีที่รู้สึกว่าเราก็ดีใจทุกๆครั้งที่เราได้ร่วมงานกับครอบครัวโค้กครับผม
ค่ะก็เหมือนจะเราถูกโฉลกกับสีแดงเนาะ
สีแดง
เออ
ครับก็
พี่ชอบสีแดง
เพิ่งชอบสีแดง
ไม่ใช่ ค่ะพูดถึงคอนเสิร์ตแล้วกันเนาะค่ะอันนี้ก็คือปล่อยวันวาระเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างเอ่ยคะ
ครับผม ได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับผมก็สามารถไปจองบัตรวันจองบัตรก็ปล่อยไปแล้วนะครับผมก็ใช่ไหม เอา วันจองบัตรเราปล่อยไปแล้ว 2 กรกฎาคมครับผม 6 โมงเย็นนะครับ ก็สามารถไปกดจองกันได้เลยทั้ง 2 รอบ 31 สิงหาแล้วก็ 1 กันยายนนะครับ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับผมสำหรับ Billkin and PP Krit Double Trouble Concert ครับ
ความพร้อมตอนนี้เป็นไงบ้าง
ความพร้อมตอนนี้ก็อยู่ในช่วงแบบว่าตอนนี้คือทุกอย่างสรุปเสร็จหมดแล้วครับผมตอนนี้เตรียมตัวจะซ้อมกันแล้วครับ
เออ
แล้วก็จริงๆรอบิลกินเขากลับมาจากต่างประเทศก่อนด้วยครับผมแล้วเดี๋ยวก็กลับมาปุ๊บคิวเรา match ตรงกันก็เดี๋ยวเราก็เริ่มซ้อมเลยครับ
แต่เหมือนสลับกันไปทัวร์ต่างประเทศตลอดตลอด
ก็สลับกันตลอดนะผมก็เหมือนแบบพอเขาบินไปหนูก็แบบเขากลับมาหนูบินไปต่อเขากลับมาบินไปต่ออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อาจจะเป็นแค่ช่วงนี้มั้งครับที่แบบว่าเหมือนมีงานต่างประเทศแบบค่อนข้างเยอะมากครับผม
ค่ะ day one ที่จะได้เจอกันเลยเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้คือ
เขาจะคิดถึงหนูหรือเปล่าอ่ะพี่
ก็เห็นว่าคิดถึงอยู่นะล่าสุดเจอหลานมา
หลานมากครับผมก็เนี่ยรอบิวกินกลับมาครับผมก็เตรียมซ้อมคอนเสิร์ตกับเธออยู่นะ
เอออ่ะปล่อยปล่อย
ล่าสุดมีตัวอย่างคอนเสิร์ตอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ teaser
teaser
ยังไงคะเล่าบรรยากาศนะคะว่าแบบมันแสบยังไง
ครับ มันแสบก็จริงๆคอนเซปต์ของงานนี้คือ Double Trouble แหละครับผมหมายความว่าแบบ สนุกคูณ2ซ่าคูณ2อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จริงๆมัน represent ความเป็นแบบตัวพีกับกินที่แบบเหมือนพอเราอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือน energy มันก็แบบพุ่งขึ้นเป็น double ครับ
สนุกไหมคะวัน
สนุกครับแต่วันนั้นร้อนมากเหมือนแบบเราถ่ายในโกดังกันอะไรอย่างเงี้ยกลางแจ้งครับแบบโกดังมันอยู่กลางแจ้งมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เหนื่อยครับแต่ว่าโอเคทุกอย่างออกมาผลงานออกมาก็ทุกอย่างก็ happy มากๆครับ
แล้วในคอนนี้มันจะยิ่งกว่านี้ไหม
มันจะยิ่งกว่านี้แขกรับเชิญเยอะมาก เยอะมากๆครับผม
เราคัดสรรเองเลยไหม
อะไรนะครับ
แขกรับเชิญ
spoil หน่อยไหม
ก็แบ่งกันเลือกครับผม part พี่ด้วย part บิวกินด้วย part คู่กันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อย่างของพีตอนนี้ได้ guest หรือยังคะ
ก็ได้แล้ว คนใกล้ๆตัว
เออ
แต่แฟนๆฝากถามว่าพระเอก
คนที่ชอบ
MV ต่างๆ
ไม่
ของ
ไม่รู้เหมือนกัน spoil ไม่ได้
อ๋อ
เพราะเดี๋ยวพี่เบลด่า
เออแต่คุณอยากเห็นแบบว่าพระเอก MV ทุกคนมาอยู่บนเวทีเลย
มาเรียงกันเลยอ่ะ
จดเลยจดไม่จดยังโอเคจดแล้วครับ
ก็ต้องรอติดตามเนาะ
ครับรอติดตามครับยังไงก็ฝากด้วยสำหรับคอนเสิร์ตคู่ครั้งแรกครับเป็นครั้งแรกจริงๆที่เราสองคนแบบเหมือนมาทำคอนเสิร์ตคู่ full scale ด้วยกันนะครับผมสำหรับ Billkin and PP Krit Double Trouble Concert ครับ
วอร์มนิ้วรอซื้อบัตรได้เลย
รอซื้อบัตรได้เลยครับ
ค่ะ
จะหมดหรือเปล่าเนี่ย อะไรนะครับ คาถากดบัตร
เขาต้องทำอะไรล่วงหน้าเตรียมตัวไหมลูก
พี่ว่าน่าจะกดกันได้ทันทุกคนนะกลัวไม่เต็มมากกว่า
เราหน่อยเราแฟนคลับหน่อยบางคนอาจจะแบบว่าแบบ
กดเลยซื้อเลยเดี๋ยวนี้นะคะ
เรา
ขายตรงเลยครับ
ถ้าได้ถามว่า3เหตุผลทำไมต้องดูคอนเสิร์ต Double Trouble ค่ะ
เพราะว่ามันปังมาก
หนึ่งละหนึ่งปังมาก
แล้วพี่ก็แต่งตัวโปนิดหน่อย
สองแต่งตัวโป๊สาม
สามคือพี่ๆกับบิวกินเนี่ยพออยู่ด้วยกันแล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วกันครับ1,500 ชุด ใส่จริง3ชุด
มีคุยกันไหมคะว่าถ้าสมมติแบบเราเปิดขายบัตรแล้วบัตรขายหมดเกลี้ยงเลย
ครับ
สองคนจะแบบทำอะไรเป็นเซอร์ไพรส์ไหมเอ่ย
ถ้าขายหมดเกลี้ยงทำอะไรเซอร์ไพรส์หรอ
เปิดรอบใหม่
โชว์ดีๆเลยเป็นเซอร์ไพรส์แล้วกันแล้วก็เดี๋ยว บิวกินเนี่ย เขาจะจ้างเครื่องบิน
เออ
โรยตัวเปิดงานลงมาเลยเฮลิคอปเตอร์ถ้าขายหมด ภายใน 1.5 นาที 1 นาทีครึ่งถ้าขายหมดเดี๋ยวพี่กับกินจะโรยตัวลงมาที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
เตรียมตัวโรยตัวเลยเตรียมตัวเลย
อันนี้พูดแล้วนะพูดแล้วนะ
แต่ถ้าภายใน30 วิเราพีพีจะทำอะไร
ภายใน30 วิเลยเหรอ ยากอะเนี่ย โรยตัวก็แล้ว โรยตัวฮอสองลำ คนละลำเลยกระโดดลงมา
ขับเองด้วยไหมขับเอง
ขับเองไม่ได้ ครับผม
ค่อนข้างรับฟัง feedback จากแฟนๆเรื่องบัตรเรื่องอะไรหลายๆอย่าง
ครับจริงๆก็พยายามพาวางผังบัตรทุกอย่างอะครับให้แบบเหมือนเราทั่วถึงกันทุกคนเพราะว่าจริงๆเราไปอย่างเงี้ยด้วยสเกลที่มันใหญ่ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับผมก็จริงๆก็อยากจะไปเห็นหน้าทุกคนเหมือนกันก็เหมือนกันที่แบบเหมือนทุกคนอยากมาเห็นเราอะไรเงี้ยครับผมก็พยายามจะ เฉลี่ยทุกๆอย่างจัดโชว์ทุกๆอย่างให้เราได้แบบอยู่ใกล้ชิดกันได้มากที่สุด
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งก่อนหน้านี้เหมือนมีโอกาสได้ไปร่วม
แฟชั่น
เดินรันเวย์ Balenciaga เป็นไงบ้าง
ครับ ครับ
ค่ะ
ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นตื่นเต้นมากแล้วก็คือเหมือนทาง Balenciaga ติดต่อมารอบแรกอย่างตอนแรกเลยเขาติดต่อมาไปดูโชว์แล้วก็ผ่านไปประมาณ week นึงอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอยากได้เราไปเดินด้วยในโชว์ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นแบบโอกาสที่ดีมากๆเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆครับผมก็เลยตัดสินใจไปครับ
เซอร์ไพรส์แฟนๆมากๆเพราะทุกครั้งเราจะไปแค่นั่งชม
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับก็จริงๆแบบเหมือนเราประทับใจมากกว่าที่เราแบบได้ไปร่วมงานกับแบบเหมือนแบรนด์แฟชั่นระดับโลกด้วยแล้วก็จริงๆเหมือนแบบวิธีการทำงานต่างๆอะไรเงี้ยที่เราได้เห็นที่เราได้แบบเจอมาอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยแบบมันถือเป็นประสบการณ์การทำงานอีกอย่างหนึ่งแล้วกันที่แบบเออเรารู้สึกว่าเราดีใจมากๆที่เราได้เป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งในโชว์นี้ครับผม
เป็นคนไทยคนแรกเลย
คนไทยคนแรกอีกแล้วเหรอ
คนแรก
<laughs> ก็ดีใจครับดีใจดีใจมากครับ
ได้กระทบไหล่ใครบ้างไหมคะที่ได้เจอ
ไม่ได้กระทบใครใครเลยพี่
เออ
คลิปเคิร์ฟอะไรตรงนั้นนะมันไม่ใช่เรื่องจริง
เออ
มุมกล้อง
อ่า
เราไม่ได้ไปแบบว่าตกเขามาใช่ไหมคะ
ไม่รู้เรื่องเลยคุยกับเขาก็ไม่พูดภาษาจีนได้นิดหน่อย
อ่า
พูดได้นิดหน่อยไม่ใช่你好
เออ
我爱你吗
เออ
เราถามเขาจริงเหรอ
อะไรนะครับ
ถามจริงเขาไหม
ไม่ทำไม่ทำ
หลายคนคือเอาไปเป็น
เจอกันที่จริงเจอกันแบบว่าอย่าง แบบเพื่อนๆละกันนะเป็นเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ที่จริงเจอกันบ่อยครับผมจริงๆไปโชว์ตั้งแต่เจอตั้งแต่กูตูรอบที่แล้วแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอเราได้ไปร่วมแฟชั่นโชว์หลายๆรอบอะไรเงี้ยแล้วก็มีโอกาสเจอหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็แบบวนกลับมาเจอกันบ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าทุกๆคนน่ารักมากแล้วก็ทุกคนแบบ
เออ
nice แล้วก็ friendly กับพีมากๆครับ
เออหลายคนจนเอาไปเป็นมีมแบบว่าโปรยเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย
ทำไม่เป
เออคลิปการโปร็ยเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย
น มันทำยังไง
รู้เปล่านะเข้ามาเอง
อะไรนะครับ
รู้เปล่านะเข้ามาเอง
เขารอหนูเองนะ
เออ
ไม่ได้ละพูดไม่ได้ละ
ตอนนี้เรียกได้ว่าแบบเพื่อนๆเยอะจนเหมือน connection คือทะลุจักรวาลแล้ว
ดีใจครับก็ดีใจเหมือนพอทุกครั้งที่เราได้ทำงานต่างประเทศอะไรเงี้ยเราก็มีโอกาสได้ไปเจอคนใหม่ๆไปเจอเพื่อนใหม่ๆอะไรเงี้ยพี่ใหม่ๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันที่แบบเรารู้สึกว่าเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะมาแบบว่าได้มีโอกาสมาเจอแบบกระทบไหล่หลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับผมอย่างแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบศิลปินฝั่งเกาหลีฝั่งจีนหรือว่าจริงๆอีกหลายๆประเทศเลยอย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจทุกๆครั้งที่ได้ไปนะครับ
พี่ขอย้อน moment บนรันเวย์ได้ไหมว่าแบบทั้งสับทั้งฉ่ำแล้ววันนั้นเป็นยังไงบ้างตอนที่เรา
ก็คือฝนตกลงมาแบบว่าไม่ได้ plan ไว้เลยครับผมแต่ว่าจริงๆพี่ว่ามันก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งนะพี่ว่ามันได้ความ dramatic เข้ามาด้วยสำหรับโชว์นี้ด้วยแล้วก็กลัวลื่นอยู่เหมือนกันครับตื่นเต้นตื่นเต้นมากสูงมากครับรองเท้าวัน18เซน เครียดเครียด เพราะว่ารันเวย์มันไกลมากครับผมรันเวย์มันยาววัน400เมตรครับ
จะมีโอกาสเห็นไหมมีคนล้อเลียนคุณนะวันนั้นหลายมาก
อะไรนะครับ
เขาล้อเลียนเราตอนที่เราเดิน
เห็นแล้วจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้
เราจะไปพีพีกฤษฏ์ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้เราเปลี่ยนกันไม่ได้ เดี๋ยวรอดูภาพที่มิลานเลย มันจะออกมาเป็นยังไง
รอเลยแหละ อ่ะสุดท้ายพี่พีน้องฝากหน่อยค่ะมีอะไรให้ติดตามบ้าง
ได้ครับผมก็ฝากเป็นคอนเสิร์ตแล้วกันนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ Double Trouble Concert นะครับ Billkin and PP Krit ครับ แล้วก็จริงๆมีผลงานใกล้ๆแล้วแหละ เดี๋ยวทุกคนก็คงได้รู้กันแล้วครับผมแม่ก็ฝากไปด้วยครับ
เร็วๆนี้นะ
เร็วก็เร็วๆช่วงนี้ประมาณนี้ เร็วๆอะไรอย่างเงี้ยเร็วแบบเร็วแล้วก็เลื่อนแล้วก็เร็วแล้วก็นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอยากให้พวกเราติดตามครับเป็นมีหลากหลายโปรเจกต์ดีๆ ให้ทุกคนได้คอยติดตามกันหมดครับ
โอเคค่ะเสิร์ชก่อนจ้า
ขอบคุณครับ หนูไปทางไหนดี
รอลงรู้ก่อน
โอเค ครับ ครับ
โอเค
ครับ อันนี้ซีงัดโคก